เอ ไอ เอส แจกหนักแจกจริง ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบา
หนึ่งล้านบาท
ท เอาละครับ วันนี้นะฮะเราจะมาพบกับผู้โชคดีนะครับ ที่ได้ทองคำหนึ่งล้านบาทล้านสุดท้าย
ค่ะ
เล่นเกมเมื่อวาน โอ้โห
โอ้โห
มันมาก
สนุก
ตื่นเต้นมากลุ้นมาก
ตอบถูกสองข้อสบาย
โอ้โห เก่งมากๆค่ะ
อย่างที่ทราบนะครับว่าคำถามที่เอามาใช้ถามกันเนี่ยนะก็เป็นคำถามที่เคยใช้ในรายการปริศนาฟ้าแลบมาแล้วทั้งสิ้น
ๆครับ
นั่นแสดงว่ายังไง เอ เอส อยากจะแจกล้านแจกง่ายๆอย่างนี้นะพี่แอ๋วนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เราแจกกันง่ายๆแบบนี้แหละค่ะคุณพี่ค่ะ
แล้วบรรยากาศเมื่อวานนะฮะ ตอนที่บอกว่าเนี่ยเนี่ยสุดท้ายแล้วนะ จะได้หนึ่งล้านแล้วนะโอ้โห
อืมอืม
หลุดโลกไปเลย
ค่ะ
หลุดเลย
โอ้โห
หลุดโลกไปเลยนะฮะ
โอ้โหแต่ได้
ได้ด้วยได้ด้วย
โอ้โห
เก่งจริงๆค่ะ
สบายเลยเอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาพบกับผู้โชคดีนะครับ ที่ได้ทองถล่มทัพครับ คุณอรนาถนันท์ครับ เอกสิริพงษ์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีด้วยอย่างยิ่งเก่งที่สุด
ยินดีด้วยยินดีด้วยโอ้โหตัวเป็นๆคนมีเงินล้านหน้าตาเป็นอย่างนี้นะใส่แว่นนี่ใส่แว่น
เก่งที่สุด
ประกอบอาชีพอะไรครับ ปัจจุบันครับ
เอ่อตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วคนที่อยู่รอบข้างเป็นไงฮะ
ตื่นเต้นกันมากเลยค่ะ ลุ้นกันวันนั้นมากเลยระงมเลยค่ะ
ฮึม
ดีมากเลยเสียงนะคะ
ค่ะ
ใช้
ค่ะ
สดชื่นกันแล้ว
ค่ะ
ใช้เอ เอส มานานแล้วหรือยังครับ
ตั้งแต่มีโทรศัพท์เครื่องแรกก็ประมาณ สิบห้าสิบหก ปีแล้วนะ
โอ้
โอ้โห
คะ
ยขอบพระคุณมากค่ะ
ทำถูกต้องทำถูกต้อง
ขอบพระคุณมากค่ะ
เหนียวแน่นเหนียวแน่น
จะนำรางวัลไปทำอะไรคะ
ค่ะ เอ่อตั้งใจไว้ว่าจะไปปลูกบ้านให้คุณยายค่ะ
โอ้โห นะคะ
นี่ไงคนดีกตัญญู
ดี
ครับ
อีก
ใช่ค่ะ
สมควรแล้วสมควรแล้ว
ค่ะ
เอาละฮะ มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะครับ ขอเชิญพี่เอ๋ครับ มอบทองคำล้านสุดท้ายครับ ให้กับคุณอรนาถนันท์ได้เลยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และขอบคุณที่ใช้
ค่ะ
เอ เอส ค่ะ
เอ ไอ เอส แจกหนักแจกจริง ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
ขอบคุณ เอ ไอ เอส ค่ะ เหมือนฝันได้ทองล้านง่ายที่สุดเลยค่ะ
และในปีที่ผ่านมานะครับ เอ ไอ เอส ครับ ได้แจกทองหมื่น ทองแสน ทองล้านนะครับ ไปแล้วทั้งสิ้นนะฮะ รวมมูลค่ากว่า เก้า ล้านบาทด้วยกัน
โอ้โห
จัดเต็มทุกภาคทั่วประเทศ
ค่ะ
ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ เอ เอ เอส นะครับที่มีกิจกรรมดีมากๆนะฮะแบบนี้มามอบกับท่านผู้ชมนะฮะอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็แน่นอนนะฮะปีนี้นะครับ
ค่ะ
เอ ไอ เอส นะครับยังคงมีกิจกรรมดีๆแล้วก็มีรางวัลใหญ่มามอบให้อีกเช่นเคยใช่ไหมพี่แอ๋ว
ใช่เลยแน่นอนค่ะรับปากเลยค่ะ
แน่นอนนะ รับปากนะ
ใช่ค่ะ ในปีนี้ลูกค้า เอ เอส ยังสามารถสะสม point เพื่อเตรียมลุ้นรางวัลใหญ่นะคะ ได้อีกมากมายค่ะ สมัครกันง่ายๆค่ะ กดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะคะ ฟรีค่ะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ
โดยทุกการใช้งานนะครับ ยี่สิบห้า บาทจะได้รับหนึ่ง point ครับ รีบสมัครเข้ามาได้เลยครับ
เอ ไอ เอส นะครับเดินหน้าแจกกันอย่างยิ่งใหญ่เช่นเดิม
เอ ไอ เอส แจกหนักแจกจริง ขอให้ทุกคนโชคดี